นี่คือแมวสายพันธุ์ไทยโบราณแท้ๆที่หายากยิ่งชมยากมากในโลกล่านภาลัย
อืมนี่คือแขกรับเชิญเรานะฮะ
หายาก ถูกต้อง
เราจะคุยกันยังไงรู้เรื่องเนี่ยคุณนะฮะ
งงใช่ไหม
งงสิ
อ้าวคุยกับแมวไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องคุยกับคนที่รู้จริงเรื่องแมวสิคะคุณวันนี้ดิฉันเชิญท่านประธานสมาคมแมวไทยโบราณนานาชาติด้วยหรือองค์กรที่ชื่อว่าชิมบ้าคุณบิวพนารัตน์คำฉัตรค่ะสวัสดีค่ะ
อืม อ๋อสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณบิวครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
คุณบิวคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ขอบคุณจริงๆที่พาพวกเขามา
ค่ะ
ครับ
รักแมวมากเลยแล้วก็หาชมได้ยากด้วย
ใช่ค่ะ
นี่คือแมวพันธุ์ไทยโบราณที่มีมาดั้งเดิมตั้งแต่คู่ยุคบุกเบิกบ้านเรา
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือแมวไทยโบราณเนี่ยเราจะระบุเรื่องเกี่ยวข้องกับตำราแมวนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ตำราแมวของเราเนี่ยคือมีแมวมงคลเนี่ย17 สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ
ตำรามีมานานหรือยังคะ
มีมานานแล้วค่ะประมาณ300 ปีที่แล้วนะคะ
โอ้โ
เป็น
ตำรา
ห
ตำนานเลยนะ
แมว ใช่ค่ะก็คือแมวเมื่อก่อนเนี่ยมีแมวมงคล17สายพันธุ์นะคะแต่ตอนนี้เหลือเพียง5สายพันธุ์เท่านั้น
ค่ะ
จาก 17เห
นะคะ7สายพันธุ์ เหลือ 5
ลือ 5สายพันธุ์ทำไมหายไปไหนเยอะจังนะฮะ
ใช่เพราะว่า สายพันธุ์อื่นเนี่ยได้สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้เหลือแค่5สายพันธุ์ที่เราเอามาโชว์วันนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะ
มีสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
วันนี้นะคะเรามีแมวก็คือโคราชนะคะคือตัวนี้
ครับ
โคราช
โคราชเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ
เดี๋ยวให้คุณบิวหยิบขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูเพราะว่าเผื่อใครไม่รู้ว่าเอ๊ะแมวสายพันธุ์โคราชหน้าตาเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
โคราชก็จะเป็นเส้นๆใส่ผักใส่หมู
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นเป็นอีกกิมมิกหนึ่ง
อ๋อนั่นผัดหมี่
นั่นมีโคราชโอ้ยสวยจังเลย
อ๋อเหรอ ว้
ตัวนี้
ลูก
าว
ค่ะ
โอ
โอ้เป็น้
ย
ออกสีขาวเทาเทาเงินเงินสะท้อนแสงนะฮะ
ค่ะ แมวโคราชเนี่ยคือจะลักษณะของเขาก็จะเป็นสีเทาล้วน
ครับ
ค่ะ
ทั่วตัวนะคะ
อืม
แล้วก็มีปลายขนสีเงินนะคะเราจะเรียกว่าดอกเหล่านะคะ
อืม
ค่ะ
ดอกเหล่า
ใช่ค่ะ
ดอกเหล่า
ครับ
ดวงตาของเขาจะเหลืองเขียวนะคะนี่คือลักษณะของแมวโคราชตามตำราเชื่อว่าการเลี้ยงแมวโคราชเนี่ยก็
ค่ะ อ่า
<laughs> หมายถึงว่า มีคนรักใคร่เสน่หานะคะ
อืม
ค่ะ
นั่นคือลักษณะของแมวโคราชค่ะ
อืม
เจ้าตัวนี้สายพันธุ์ชื่อว่าอะไรคะคุณบิว
ตัวนี้นะคะเราจะเรียกว่าโกนจานะคะโกน
โกนจา
ใช่ค่ะแมวโกนจาเนี่ยลักษณะของเขาคือจะสีดำล้วนไม่มีขาวนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ดำล้วนเลยขนเงานะคะดูลักษณะ
อืม
ขนจะเงาสะท้อนแสงเลยแล้วก็
ค่ะ
อืม
ดวงตาเขาจะมีเหลืองนะคะจะเป็นสีเหลืองดอกบวบ
ครับ
นะคะ นี่คือ
จะต่างกับเหลืองโคราชไหมคะสายตาเขา
ต่างค่ะก็คือโคราชเนี่ยตอนโตขึ้นเนี่ยเขาจะมีเขียววงใน
ดวงตา
อืม
แต่ถ้าเป็นโกนจาเนี่ยเขาจะเหลือง
อืม เหลืองหมดเลย
อืม
ใช่ค่ะเหลืองหมดเลยแล้วก็ฝ่าเท้าเนี่ยจะเป็นสีดำ
ค่ะ
อ
นะคะ
เออดำหมืดดำล้วน
ม
ดำหมดดำดำทุกอย่างเลยค่ะดำ
เลยจะ ค่ะ
ดำดำทั้งตัวเลยฮะ
หมดเลย ดำทั้งตัว
เออ ยกเว้นหูหูไม่ดำ
ใช่ยกเว้นหู
หูด้านในเขาไม่ดำ
ตัวนี้
ออกสีช็อกโกแลตนะครับ
ค่ะ
ใช่ถูกแล้วค่ะก็คือตัวนี้เราจะเรียกว่าแมวศุภลักษณ์นะคะเป็น
สุภลักษณ์
พันลักษณ์
ใช่ตอนนี้เป็นแมวที่ ถ้าถือในตำราแมวมงคลเนี่ยเป็นแมวหายากที่สุดนะคะ
อืมค่ะ
เหลือเยอะไหมฮะคุณบิว
ตอนนี้ศุภลักษณ์เนี่ยไม่ถึง100ตัวนะคะ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศค่ะ
หรือทั่วโลกฮะ
ไม่ถึง100 ตัว
แล้ว
ลักษณะเด่นก็คือฝ่าเท้าสีชมพูนะคะ เราจะเห็นฝ่าเท้า
ว่าใช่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 
ค่ะ หนวดทองแดง ดวงตาสีเหลืองนะคะ
อืม
แล้วก็มีสีน้ำตาลเข้มทั่วตัวนะคะ ไม่มีพอยต์หรือไม่มีแต้มนะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านใดมีแมว เห็นว่าแมวตัวเองเนี่ยเป็นแมวสายพันธุ์อะไรนะคะสามารถส่งเข้ามาหาสมาคมได้เลยนะคะว่าสอบถามว่าแมวของเราเป็นสายพันธุ์อะไรอย่างศุภลักษณ์เนี่ย
ครับ อืม
แมวสีน้ำตาลทั่วไปไม่สามารถเป็นศุภลักษณ์ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เราให้ดูฝ่าเท้าอย่างเดียวเลย
สีชมพูเท่านั้นนะฮะ
อ๋อ
สีชมพู
ถึงจะเป็นศุภลักษณ์ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่คือพันธุ์แท้
ถ้า ครับ
พันธุ์แท้ค่ะ
มีลักษณะใกล้เคียงมาที่สมาคมจะได้ตรวจสอบสายพันธุ์กัน
ใช่ค่ะ แล้วก็
อ๋อโอเคครับ
เราก็ยังร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจดทะเบียนแมวโลกเนาะแมวศุภลักษณ์เนี่ย
อืม
อืม
แมวสายพันธุ์อื่นเนี่ย
ค่ะ
โดนจดไปแล้ว
ครับ
ถูกต่างชาติจดไปแล้วนะคะ
อ๋อ
อืม
ตอนนี้เป็นเหลือแค่สายพันธุ์เดียวที่จะเป็นสิทธิ์ในชื่อของต่าง
ครับ
ในบ้านเราใช่ค่ะตัวนี
ชื่อของไทย เจ้าตัวนี้
้นะคะเป็น
สีนวล
ว้าว
แมววิเชียรมาศนะคะ
มาก อันนี้ลักษณะเด่นของเขาเป็นยังไงคะเจ้าวิเชียรมาศเนี่ยค่ะ
ตัวเจ้าแมววิเชียรมาศเนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะมีแต้มเข้ม9แห่งนะคะ
อืมตรงไหนบ้าง
ใบ
อืม
คะ
หูนะคะ
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็ใบหน้าของเขาแล้วก็ขาสี่ข้าง
ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ส่วนหางนะคะ แล้วก็อวัยวะเพศค่ะ
เป็นจุดที่น่าซูมมากตรงนี้คือทั้งเพศหญิงเพศชายสีเข้มหมด
ใช่ ค่ะ จะสีเข้มหมดเลยนะคะ
เหมือนใส่หน้ากากเลยครับ
อืม
ถูกค่ะเราจะเรียกว่าแมวตระกูลหน้ากากเนาะ
น่าเอ็นดู
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็แมววิเชียรมาศเนี่ยคนตามตำราเนี่ยเขาจะว่าไว้ว่าถ้าใครเลี้ยงแมววิเชียรมาศเนี่ยจะทำมาค้าขายขึ้นนะคะ
อืม อื
อันนี้ก็ถูกต่างชาติจดทะเบียนไปแล้วเช่น
มเอา
ใช่ค่ะถูกค่ะ
กันโถน่าเศร้า
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ตัวนี้ค่ะ แมวขาวมณีลักษณะของเขาเนี่ยจะสีขาวล้วนทั่วทั้งตัวนะคะ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้จะมีตาสีเหลืองนะคะ ทั้งสองข้าง
ครับ
แล้วก็บางตัวมีฟ้าทั้งสองข้างหรือว่าตาสองสีฟ้าข้างหนึ่งหรือเหลืองข้างหนึ่งนะคะ
ครับ
อันนี้ไม่
ลักษณะของแมว
อืม
จำกัดตาเขามีสีฟ้าหรือเหลืองก็ได้อืม
ใช่ ก็ได้ใช่ค่ะ เราให้ดูลักษณะเด่นๆของเขาก็คือต้องขาวล้วนไม่มีสีอื่นแซมนะคะ
ค่ะ
เพิ่งตื่นนอน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าขี้ตายังเต็มตาอยู่เลยไม่ได้ล้างหน้าล้างตามานะเราเนี่ย
ใช่
แปรงฟันด้วย
อันนี้คือขาวล้วนแล้วอุ้งเท้าเขาสีอะไรคะ
ใช่ค่ะ อุ้งเท้าเนี่ยเขาจะสีชมพูค่ะ
ต้องสีชมพูล้วน
ใช่ค่ะ
แค่นี้ชมพูชัดเจนเลยฮะ
ชมพูชัดเจน
อืม
จมูกก็ชมพูค่ะ
ขาวอมชมพ
อืมู นี่แหละครับ
ใช่
อ่
ชมพู
เนี่ยของแท้ค่ะขาวชมอมชมพู
า
นี่
ค่ะ
นี่ของแท้เลย
ขาวมณีมีความมงคลยังไงคะ
ก็คือขาวมณีเนี่ย
ตามตำราไทย
เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใครทราบว่าขาวมณีเนี่ยมีตำราแมวบ่งบอกนะคะ เราเพิ่งค้นพบตำราแมวเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองว่าเขามีนะคะ
อืม
ขาวมณีเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะชอบเกี่ยวกับเรื่อง ทรัพย์สินเหมือนกันมีความ
ค่ะ
อืม
เชื่อเกี่ยวกับมรดกตกทอดนะคะ
ค่ะ
อืมอืม
ลักษณะของขาวมณี
ทีนี้มีอีกสายพันธุ์หนึ่งคุณผู้ชมที่บอกว่าเป็นแมวที่เป็นยีนใหม่ใช่ไหมคะที่
ครับ
ใช่ค่ะ
พบขึ้นในบ้านเรา อันนั้นคือสายพันธุ์อะไรคะคุณบิวคะ
วิลากรุงเทพค่ะ
วิลากรุงเทพทำไมถึงใส่คำว่ากรุงเทพเข้าไปคะ
วิลากรุงเทพเนี่ยเป็นแมวยีนใหม่นะคะ
ค่ะ
ก็คือ
ไม่เคยได้ยินผมไม่เคยได้ยินนะ
ที่เราใส่คำว่ากรุงเทพไป
ไม่เคยเหมือนกัน
อ่า
เนี่ยเราเพื่อให้เกียรติกับแมวตัวแรกที่เราค้นพบอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
ค่ะ
ด้วยกัน
อ๋อ
แล้วก็คำว่าวิลาเนี่ยภาษาโบราณแปลว่าแมวค่ะเราก็เลยใช้
ชื่อวิลากรุงเทพลักษณะเด่น
ชื่อนี้ ใช่ค่ะ
อืมอืม
ของเขาคือยังไงคะ
จะสีออกเป็นน้ำตาลครีมนะคะ
น้ำตาลครีม
ทั่วทั้งตัวนะคะแต่ถ้าดูลักษณะใบหน้าเขาเหมือนใส่แว่นสีขาว
ใช่ใช่ผมใส่แว่น
จะแล้วก็มีตาสีฟ้า
ไหนคะดูหน่อยสิลูกเอ้ยเหมือนใส่แว่น
นะคะ
อืม
จริงด้วย
เหมือนใส่แว่นสีขาวนะคะแล้วก็มีจมูกสีชมพู
ตาฟ้า อืม
ค่ะ
เท้าสีชมพู
ค่ะ
ครับ
นะคะ นี้
ทีนี้ตอนนี้เราพบเขากี่ตัวแล้วคะเจ้าวิลากรุงเทพ
ตอนนี้ประมาณ30ตัวเท่านั้นค่ะคือ
ในประเทศไทย
ใช่ค่ะในประเทศไทย
แล้วอันนี้มีการจดไปแล้วหรือยังคะ
ตัวนี้ยังไม่มีการจดเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่
อ๋อแล้วก็ต่างชาติก็ยังไม่ขโมยอะไรไปนะคะ
ยังค่ะเพราะว่าตัวนี้อยู่ในขั้นตอนการวิจัยค่ะร่วมงานกับมหาลัยหนึ่งเพื่อทำแลบวิจัยแมวสายพันธุ์นี้โดยเฉพาะ
ค่ะ
อืมอืม้
โอ
นะคะ
นี่เราขอสนับสนุนจริงๆสนับสนุนให้แมวไทยนะคะทั้งศุภลักษณ์แล้วก็วิลากรุงเทพได้จดทะเบียนเป็นของไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ไทยธานีตอนนี้เลี้ยงแมวแล้วอยากจะตรวจสอบว่าเอ๊ะแมวของเราสายพันธุ์อะไร
อือฮึ
สามารถที่จะมาร่วมอะไรกับทิมบ้าได้บ้างไหมคะ
ก็คือถ้าใครเลี้ยงแมวสายพันธุ์ไหนก็ตามนะคะอยากทราบว่าแมวตัวเองเป็นพันธุ์อะไรนะคะสามารถส่งข้อความ มาที่ Facebook ทิมบ้าสมาคมแมวไทยโบราณนานาชาตินะคะ แล้วก็ส่งรูปมาให้ทางเราดูเราจะมีแอดมินคอยตอบนะคะ
ค่ะ
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะจิมบ้าสมาคมแมวไทยโบราณนานาชาตินะคะและขอขอบคุณคุณบิวพนารัตน์คำฉัตรและ
ครับ
ค่ะ
น้องแมวทุกตัวเลยค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
คุณบิวนะครับ